โครงการประเมินสมรรถนะชิ้นงานนะคะหรือที่เราเรียกว่า Project Work นะคะก็โครงการนี้เกิดขึ้นจาก หลังจากที่ทำการเรียนการสอนซึ่งตามหลักสูตรแล้วเรามี สิบแปด สัปดาห์นะคะสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด เราจะเป็นเราจะเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่เกี่ยวกับการประเมิน Project Work หรือโครงการประเมินชิ้นงานนะคะก็คือเด็กได้เรียนมาทั้ง สิบเจ็ด สัปดาห์ แล้วเราเป็นทางด้านสาขาอาชีพเพราะฉะนั้นเราเน้นเรื่องปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นเด็กก็จะได้ทำชิ้นงานออกมาในช่วงของ สิบเจ็ด สัปดาห์ นะคะสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ที่เราบอกว่า Project Work ก็คือเอาชิ้นงานที่เรียนของภาคเรียนนี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็มาประเมินนั่นคือมาสอบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่สอบ Project Work ทั้งสัปดาห์ ส่วนวัตถุประสงค์นะคะเราต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก นะคะเพื่อจุดประกายให้กับเด็กว่าชิ้นงานต่างๆที่เด็กเรียนมาทั้งสิบหกสัปดาห์นะคะ สิบหก สิบเจ็ด สัปดาห์เนี่ยนะคะ ได้เอาออกมาประกวดได้เอาออกมาสู่สายตานะคะแล้วก็เอาออกมาให้กับคณะกรรมการประเมินว่าชิ้นงานที่เขาทำนี้มันเป็นอย่างไร นะคะอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของงานนะคะแล้วก็ทางทางสาขาก็จะ บริหารจัดการให้มันเป็นอีเวนต์นะคะในลักษณะคืออย่างที่บอกก็คือสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กว่าพอสัปดาห์ที่สิบเจ็ดนะฉันจะต้องเตรียมชิ้นงานทั้งหมดที่มีอยู่ที่ฉันเรียนเพื่อเพื่อเอาออกมาเปิดเผยว่าที่เรียนมาน่ะได้อะไรบ้างในอนาคตข้างหน้านะคะนักเรียนนักศึกษาของเราเนี่ยก็จะสามารถนำผลงานหรือชิ้นงานที่ที่ประเมินที่เขาได้เรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะคะสามารถไปบูบูรณาการหรือไปสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะให้กับชิ้นงานของเขาแล้วก็สามารถเป็นการ ได้ ใช้ในวิชาชีพเขา ได้งานทำนะคะเห็นผลงานแล้วได้งานทำหรือเอาไปจำหน่ายได้นะคะก็เป็นรายได้ให้เขายกตัวอย่างเช่น วันนี้นะคะก็สาขาวิจิตรศิลป์เนี่ยมีผ้าลายแคนแก่นคูนนะคะซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดของขอนแก่นนะคะเขาก็นำเอา เหมือนคล้ายๆลงรักปิดทองอะนะคะเอาทองมาแล้วมาทำในลายของลายแคนแก่นคูนซึ่งพอทำออกมาแล้วสวยงามมากนะคะสวยงามมากนั่นคือทำให้เพิ่มมูลค่าของปกติเป็นผ้าลายแคนแก่นคูนธรรมดาแต่พอลงทองเข้าไปในลายปั๊บเนี่ยโอ้ชิ้นงานมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นจนกระทั่งทีมของท่านรองผู้ว่าท่านพูดเลยท่านผอ.เดี๋ยวชิ้นนี้ขอซื้อได้ไหมหรือเดี๋ยวเสร็จงานนี้มาคุยกันจะขอซื้อผ้าเพราะว่ามันเป็นลายของจังหวัดที่ฉันเห็นแล้วมันสวยมากเพราะพอลงทองปั๊บมันมูลค่ามันมันมันแทบจะแบบว่าพูดง่ายๆว่าสูงมากเลยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งว่าอนาคตข้างหน้าชิ้นงานของเด็กเนี่ยนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเขานะคะซึ่งอาจจะมีมูลค่ามากๆเลยก็ได้นะคะ